ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ VRK Television กับ 7 ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Windows Classic ที่หลายคนอาจจะประสบปัญหากัน นะครับสำหรับ Windows Classic เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณไปปิด service มัน นะวิธีหลายคนเนี่ยมาดู นะฮะบางคนก็อาจจะกด มาตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเงี้ย นะ มันจะเป็นงี้มันสีเทาสีเทาสีเทา สีเทาเนี่ยซึ่งมันจะกดเปลี่ยนเดมเป็นทีมไม่ได้ นะซึ่ง บางคนมาเจอตรงนี้เฮ้ยวิธีแก้ชิงกดปุ๊บอ่ะกดไปละ กด next ปุ๊บรอบางคนอาจจะไม่ได้เหมือนกันนี่คือปัญหา นะฮะวิธีผม บางคนไปดู YouTube เฮ้ยเขาไปโหลดโปรแกรมบ้าบออะไรมาวะเนี่ย UX Dem Multi Patcher 8.0 อะไรป้าไปช่างแม่งนะฮะกดนี้ออกกด restore บางคนกด restore ไม่ได้ปัญหาอีกใช่ไหมล่ะ นะฮะสำหรับวิธีผมมันง่ายกว่านะฮะคือไม่ต้องพึ่งโปรแกรม ปัญหามันอยู่ที่เครื่องคุณ มันเกิดจากที่คุณไปปิด การใช้งานของ service ถ้าคุณกด start บางคนอาจจะไป Control Panel System and Security ก็ว่าไปแล้วแต่นะฮะมัน service เหมือนกัน แต่มาตรงนี้น่าจะง่ายกว่าเนี่ยมาที่ Run บางคน Windows XP หรือ Windows อะไรก็ไม่รู้ผมไม่สนนะฮะอาจจะมี Run แต่ Windows 7 ขึ้นไปเนี่ยอะไรประมาณนี้มั้งน่าจะ Windows ตั้งแต่ Windows 7 ขึ้นไป มันจะมี ไอ ให้ใส่ตรงนี้พิมพ์ไป ms config ms config มันจะขึ้นมาให้คุณกดตรงนี้หรือกด enter ไปทีหนึ่ง มันจะขึ้นหน้าต่างของ system config อะไรวะ configuration นะฮะ configuration นะโอเคต้องกระแดะมันถึงจะได้ โอเค แล้วก็มันจะมีแท็บอยู่1 2 3 4 5มีอยู่5แท็บพวกนี้ไม่ต้องมาสนมันครับ มาที่ Service มาที่ Service เนี่ย มันจะเกิดจากที่คุณเนี่ยไปปิด บางคนอาจจะไปดูวิธีมาว่า การปิด service ให้หมด การปิด service ให้หมด มันทำให้คอมเร็วขึ้นแม่งเร็วขึ้นจริงๆวะเพราะมันไม่ได้เปิดการใช้งานอะไรมากมาย แต่อย่าไปปิดหมด เข้าใจไหม ไม่ใช่ไปปิดหมดนะฮะ มันไม่ได้นะฮะ ถ้าปิดหมดแล้ว ทำการ restart เครื่องใหม่อะโผล่ออกมาทีนึงเนี่ย Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้เสียงก็ไม่มี เสียงไมค์ก็ไม่เข้า แบตก็ทำ <laughs> เน่าหมดทุกอย่าง คือ มันใช้อะไรไม่ได้เลยบลูทูธก็ไม่เปิดไม่ติดอะไร คือมันไม่ได้ทุกอย่างเลย เนี่ยมันคือการใช้งานของคอมคุณเลยนะ เข้าใจปะ เนี่ยให้คุณปิดเฉพาะที่มันบอกให้ stop เนี่ย stop เนี่ย จะปิดไม่ปิดก็ช่างแล้วแต่คุณนะ เดี๋ยวผมมาปิดที่หลังเนี่ยบางอันเนี่ยก็ยังปิดไม่หมดหรอกเนี่ย เพิ่งมาเจอเมื่อกี้ <laughs> เพิ่งมาเจอ โอเค นะ นี่ framework โอเคเก็บไว้นะฮะบางคนคือปิดกด disable all ง่ายๆเลย ถ้ามันคุณกด disable all นะฮะ คือให้มากด enable all แล้วทำการ restart เครื่องกดโอเคทำการ restart เครื่อง และทุกอย่างจะเป็นปกติ นี่คือวิธีแก้นะครับผม ซึ่งปัญหามันอยู่ตรงนี้ นี่เลื่อนลงมาคุณจะเจอคำว่า dem dem คือมันทำการหยุดการใช้งานของ dem อยู่ มันก็เลยต้องมาใช้ของตัวพื้นฐานคือตัวคลาสสิกนั่นเองนะครับผม เนี่ยคุณมาปิดตรงนี้ เข้าใจปะ คือคุณอาจจะไปปิดหลายๆจุดเหมือนกันนะ อะไรเนี่ยเต็มเลยอู้ปิดให้มันหมดเลย เนี่ย หลายๆอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ เพราะคุณมาปิดการใช้งานของ service การทำงานของคอมพิวเตอร์ของคุณ โดยจุดสำคัญเนี่ยไอ dem Classic เนี่ยมันเกิดจากที่คุณมาปิดตรงนี้ให้กด ติ๊กถูกนะ แล้วกดโอเคทำการ restart เครื่อง จบปิ้ง เปิดมาทีใช้งานได้ปกติ เชื่อใจครับ100%ไม่ต้องพึ่งโปรแกรมอะไร นะโปรแกรมเนี่ยลบทิ้งไปซะ ยังไม่ได้ลบ <laughs> โอเค ลบปิ้ง แล้ว อ๋อผมยังไม่ได้ restart เครื่องแต่ หรือวิธีที่สอง ขี้เกียจ restart มาตรงนี้เลย start ปุ๊บ control กด start control panel นะ มา security and system and security เลื่อนลงมา มาเจอตรงนี้ ปิ้ง administrative tool อะไรประมาณนั้นแหละ ขยายหน้าจอมา คุณเจอคำว่า service เจอ service เหมือนกันแหละ มันคือมันเป็น service ที่เราเจอใน ms config ที่เราพิมพ์ไปเหมือนกันครับ มันเป็นเหมือนทางลัดเหมือนกันอ่ะ เออ เข้าใจปะ ms config มันก็เป็นแค่ทางลัดในการเปิดอะไร ผมก็ไม่ทราบนะ เลื่อนมาอยู่ มันก็เหมือนกัน เจอ dem เหมือนกัน เนี่ย ไหนวะ dem หา dem ไม่เจอไอเป็น dem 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 นี่ dem นี่ dem อยู่นี่เลย กดปุ๊บเอ้ย กดผิด อย่าไปดับผมคลิก คลิกขวาดิฮะ คลิกขวาแล้วกดสตาร์ท คือเปิดการใช้งานของมัน ปิ้ง ยากตรงไหน ถ้าขี้เกียจ restart เครื่องเนี่ย เออ มาเปิดการใช้งานตรงนี้ก็จบ ใช่ไหมล่ะ มันไม่จำเป็นที่จะไปต้อง restart เครื่อง แต่ว่าตรงนี้มันจะชักช้าไงฮะ คือถ้าเราไปกด ติ๊กถูกแล้วก็ restart ปุ๊บตัวเดียวมันก็ไอ้นี่กว่า แต่ถ้าเราคุณมีปัญหาแค่ตรง dem หรือ theme theme ผมเรียกว่าทีมนั่น ชอบติดคำว่า dem เออ ทีมนะฮะ ซึ่งมาเปิดตรงนี้เลยจบ แต่ถ้าปัญหาอะไรไม่เปิดไม่ติดก็มา พึ่งอยู่ตรง service เนี่ยจะไม่ปิดหมดนะฮะสำหรับ หลายๆคนบางคนคิดว่าปิดหมดเนี่ยมันทำให้เครื่องเร็วนะ มันก็จริงแหละ แต่ว่าอย่าไปปิดหมดอะไรขนาดนั้นนะ ไม่งั้นคอมเน่าจบ cast เกมไม่ได้ ใช้กว่าจะหาเจอวิธีแก้โอ้โหมากดปุ๊บ restart จบ นะ ไม่ต้องพึ่งอะไรมากนะ นะก็สำหรับเจ็ดความรู้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ See you again หรือว่าเจอปืน ถ้ามี <laughs> นี่พูดจะโอเค ถ้ามี ติดปัญหาหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ผมไปตอบนะฮะ ไม่มีปัญหา See you again นะครับ later แล้วก็เจอกันครับ